ไม่กินตัวใหญ่ไม่กิน นี่
งัวตาแหลมสองโตพี่น้อง ตอนนั้นนี่เต็มคอกขายเบิดแล้ว เหลือสองโตแม่ลูก หัวตะออกบ่พอเดือนบ่ทันฮอดเดือนจะมาตัวนี้ ซื้อบักแบง งัวน้อยซื้อบักแบง บักแบง <laughs> บักแบงบ่ให้บาย นี่เฟียงเพิ่น
แม่ต้องจับตรงไหน
เฟียงไว้ให้งัวครับ
แม่ต้องจับ
จับก้านมันตรงนี้ครับลูก ตรงนี้ครับผม ใช่เลย จับตรงนี้ อย่าไปโดนใบมันจะบาดมือ
เดี๋ยวไปโดนใบ
ครับ
ให้ข้ามไปโดน
อันนี้หญ้า หญ้าพ่อใหญ่แหลมปลูกไว้ให้งัว
เออ มังกร มังกร มังกร
พู้น ตาแหลมลาวก็เกี่ยวหญ้าอยู่ทางพู้น
มังกร มังกร โอ้ หมอแม่ มันปลาตัก
ครับผม
ปลาตักเกี่ยวหญ้า
ต้นกระถินณรงค์ อันนี้เฟียงอัด <laughs> ปลูกหญ้าเหรอ ชอบปลูกหญ้าเหรอครับ
เอ้ย เป็นอย่างนี้ได้ด้วยอ่ะ
เอ้ย หนุ่งหนิง แม่ชื่อหนุ่งหนิง
ฮะ
ลูกชื่อบักแบง อันนี้ชื่อหนุ่งหนิง
ตัวนี้เหรอ
ใช่ อันนี้หนุ่งหนิง
นี่เหรอ หนุ่งหนิง โอ้ มันดึง มันดึง
หนุ่งหนิงหิวมาก
นี่ โอ้ ตัวใหญ่
เออ
ตัวใหญ่ โอ้โห ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ โอ้ โอ้ เดี๋ยวฟาดนะ
นี่ก็ เออ ระวังนะ ต้องระวังด้วย ใช่
อันนี้มันเกิดฟาดเลยนี่
เนี่ย หนุ่งหนิงขึ้นมาละ เอ้ย ไอ้แบงค์ขึ้นมาละ
แบงค์ หนุ่งหนิง แบงค์ แบงค์
แบงค์ แบงค์ เดี๋ยวจ้าพี่น้องพามาเบิ่งบรรยากาศ
แบงค์ หนุ่งหนิง
มาเบิ่งงัวกินหญ้าซื่อๆนี่จ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพจ เอ้ย บ่แม่นเพจสิ ช่องลูกอีสานพาเพลินนำเด้อค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย